เห็นไหมคะ ต้มยำปลาช่อนก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำปลาพริกเนี่ยค่ะเติม ค่อยๆเติมนะคะ เผื่อคนกินเผ็ดไม่ได้ แล้วก็ชิม เมื่อกี้บอกใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แต่เขาไม่เค็มเราก็เติมค่ะ เติมตาม เอาแต่ ตามใจชอบนะคะ แต่ต้มยำอย่าลืมนะคะ เขาต้องเปรี้ยว แล้วเค็มแล้วหวานตามค่ะ เปรี้ยวเค็มหวานตามนะคะ เราก็ชิมเอานะคะ ถ้าเผื่อไม่เผ็ดจะใส่พริกเพิ่มก็ได้นะคะ เพราะเราใส่เยอะคนที่เขาไม่กินเผ็ดเขาก็จะกินไม่ได้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จนะคะ หัวปลาต้มยำปลาช่อนเราก็ใส่เห็ดนิดหน่อย มีเห็ดสามอย่างก็ใส่สามอย่างค่ะ วันนี้ใส่อย่างเดียว ชอบ กดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปค่ะ